เบนซ์คนรักปืน มือสังหารใจโหดยิงดับสามศพ สารภาพฝึกฝีมือมานาน กระหน่ำกดไกไม่ยั้งมือ เสียงปืนดังสนั่นในค่ำคืนเงียบสงัด กระสุนเจาะทะลุความมืด เสียงกระหน่ำรัวไม่เว้นว่าง เสียงกรีดร้องขาดหายไปในพริบตา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม กลายเป็นลานสังหารเลือดนองพื้นหน้าห้องเช่า สามศพล้มลงในพริบตาพร้อมเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ที่แล่นหายออกไปในความมืด แล้วใครกันที่กล้าก่อเหตุอุกอาจเช่นนี้ ไม่ต้องรอนานเบนซ์คนรักปืนหรือนายธีรพงษ์พิมพามือปืนหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี ถูกตามจับในอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมา ท่ามกลางคำถามมากมาย นี่คือฝีมือของนักฆ่ามือใหม่หรือเป็นการลั่นไกจากนักฝึกซ้อมที่เตรียมตัวมาอย่างดี มันไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มธรรมดา แต่คือคนที่หลงไหลอาวุธปืนอย่างหนัก ฝึกยิงมานับครั้งไม่ถ้วนที่บ่อปลาหลังบ้าน มันซุ่มซ้อมทุกกระบวนท่า ก่อนที่มันจะลงมือจริง ชีวิตคนเราสามารถเข่นฆ่ากันได้ง่ายดายขนาดนั้นเชียวหรือ ย้อนกลับไปเกือบ หก ปีที่แล้ว เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สามพรานจังหวัดนครปฐม รับแจ้งเหตุยิงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณห้องเช่าซอยข้างวัดทรงคนอง ตำบลท่าตลาด อำเภอสามพราน จึงรีบรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าปลูกติดกันหน้าห้องที่ แปด พบกองเลือดจำนวนมากพร้อมปลอกกระสุนปืน แปด ปลอกและหัวกระสุนอีก ห้า หัว ผู้บาดเจ็บถูกพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลสามพรานไปก่อนหน้าแล้ว ทราบชื่อผู้บาดเจ็บ สาม รายได้แก่ นายอนุรักษ์ชรเวกอายุ ยี่สิบห้า ปี นายฤทธิเกียรติปู่มั่นอายุ ยี่สิบห้า ปี นายวัชระเกตบุญลืออายุ สามสิบสี่ ปี ต่อมานายอนุรักษ์และนายฤทธิเกียรติเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสามพรานขณะที่นายวัชระถูกส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลมหาชัยสอง แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเช่นกัน หญิงสาวเจ้าของห้องที่เกิดเหตุให้การว่า คืนเกิดเหตุเธอและสามีได้นั่งดื่มสังสรรค์อยู่หน้าห้องพักกับเพื่อนร่วมงานและกลุ่มผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด หก คน ระหว่างนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ เจ็ด คนขี่รถจักรยานยนต์ สี่ คันมาจอดใกล้ๆ ก่อนที่ สาม คนในกลุ่มจะเดินโซซัสโซเซเข้ามาหน้าห้อง และเริ่มพูดคุยกับผู้เสียชีวิต ไม่นานนักชายสองคนในกลุ่มวัยรุ่นเดินหันหลังกลับไป ทิ้งให้ชายอีกคนยืนอยู่เพียงลำพัง ทันใดนั้นเองเขากลับชักปืนออกมายิงเข้ากลางวง เสียงปืนดังสนั่นความชุลมุนเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที กระสุนเจาะเข้าที่ศีรษะและลำตัวของเหยื่อ ก่อนที่มือปืนจะกระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์และหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ผู้เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามคนเป็นเพื่อนของนายวุฒิชัยนารีสามีของหญิงสาวเจ้าของห้องที่เกิดเหตุโดยก่อนหน้านี้ทั้งกลุ่มผู้เสียชีวิตและวัยรุ่นที่ก่อเหตุเคยมีปัญหากันมาก่อนอย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายเคยปรับความเข้าใจกันแล้วจึงไม่มีใครคาดคิดว่าคืนนี้จะลงเอยด้วยโศกนาฏกรรมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งสอบสวนพยานที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงพยานแวดล้อมอย่างละเอียดพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อรวบรวมหลักฐานและเดินหน้าติดตามตัวมือปืนโหดมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด เพียงหนึ่งวันหลังเกิดเหตุวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถปิดคดีลงได้อย่างรวดเร็วด้วยการจับกุมนายธีรพงษ์พิมพาหรือที่รู้จักกันในฉายาเบนซ์คนรักปืนมือปืนโหดวัย ยี่สิบสาม ปีชาวตำบลท่ากระชับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ในการจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่พบของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาด เก้า มิลลิเมตรพร้อมเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญในการมัดตัวผู้ต้องหาเบื้องต้นนายธีรพงษ์ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลั่นไกยิงทั้งสามศพจริงโดยให้เหตุผลว่าไม่พอใจกลุ่มของนายวัชระที่นั่งดื่มเหล้าเสียงดังสร้างความรำคาญจนเกิดความโมโหและลงมือก่อเหตุอย่างไร้ความปราณีจากเสียงเหล้าสู่เสียงปืนจากความรำคาญสู่ความตาย หลังจากถูกจับกุมนายธีรพงษ์พิมพาหรือเบนซ์คนรักปืนมือปืนโหดที่สังหารสามศพถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวกลับไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายธีรพงษ์ยอมรับเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงหลังจากก่อเหตุได้หลบหนีไปกบดานที่บ้านแม่ยายในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเจ้าตัวยังกล่าวอีกว่าก่อนหน้านี้ตนและกลุ่มผู้เสียชีวิตเคยมีปัญหากันมาก่อนถึงขั้นถูกอีกฝ่ายข่มขู่ว่าจะเอาชีวิตไม่เพียงเท่านั้นทุกครั้งที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านซอยดังกล่าวก็มักจะมีปากเสียงกับกลุ่มของผู้ตายที่ชอบเร่งเครื่องเสียงดังสร้างความไม่พอใจสะสมจนกลายเป็นเชื้อไฟแห่งความแค้น ในคืนเกิดเหตุความโกรธทำให้เขาตัดสินใจย้อนกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและหยิบปืนไทยประดิษฐ์ที่ทำขึ้นเองก่อนจะกลับมากระหน่ำยิงอย่างไร้ความปราณีจนเหยื่อทั้งสามคนสิ้นใจคาที่ไม่มีคำเตือนไม่มีการพูดคุยแค่เพียงเสี้ยววินาทีความตายก็พรากชีวิตไปตลอดกาล นายธีรพงษ์พิมพาหรือที่รู้จักกันในชื่อเบนซ์คนรักปืนได้ให้การเพิ่มเติมว่าตนเองเคยเป็นช่างกลึงในโรงงานทอผ้าแต่สิ่งที่เขาหลงไหลมากกว่างานประจำคืออาวุธปืน เขาให้การว่ามักใช้เวลาว่างในการทำงานประดิษฐ์อาวุธปืนเองรวมถึงมีเวลาว่างก็จะไปฝึกซ้อมยิงปืนที่บ่อปลาหลังบ้านเพื่อให้คุ้นมือซึ่งมีคันดินสูงเป็นแนวยิงประจำตัวและด้วยความชื่นชอบเป็นพิเศษทำให้เขาฝึกฝนฝีมือมานานจนชำนาญ การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนั้นบรรยากาศตึงเครียดอย่างหนัก เพราะที่เกิดเหตุเต็มไปด้วยญาติผู้เสียชีวิตรวมถึงเพื่อนๆและชาวบ้านที่โกรธแค้น พวกเขามายืนรอด้วยความคับแค้นใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องระดมกำลังจากสภ.โพแก้วและสภ.นครชัยศรีเพื่อช่วยดูแลสถานการณ์ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุมประชาทัณฑ์ แต่เมื่อรถตำรวจพาผู้ต้องหามาถึง เสียงตะโกนสาปแช่งดังไปทั่ว บางคนระบายความโกรธด้วยการใช้มือทุบรถที่เขานั่งมา การทำแผนครั้งนี้เต็มไปด้วยแรงอาฆาตของผู้สูญเสียที่ไม่มีวันให้อภัย ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเศร้าโศก แฟนสาวของนายฤทธิเกียรติหนึ่งในผู้เสียชีวิต ได้ออกมายืนดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยดวงตาแดงก่ำ เธอเปิดเผยด้วยเสียงสั่นเครือว่า เธออยู่ในเหตุการณ์วันนั้น และไม่คาดคิดว่าผู้ก่อเหตุจะลงมืออย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ เราเป็นคนรู้จักกันทำไมต้องฆ่ากันขนาดนี้ แค่เดินกลับมาโดยไม่พูดอะไรเลยแล้วชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงไม่ยั้ง ถ้าอย่างน้อยมีการโต้เถียงกันก่อน หนูก็อาจห้ามได้บ้าง แต่เขาไม่ให้โอกาสได้พูดเลยสักคำ เขาเดินเข้ามาแล้วยิงหัวนายวัชระสองนัด แล้วยิงนายอนุรักษ์อีกสองนัด ส่วนแฟนหนูพยายามวิ่งหนีไปที่ประตูห้อง แต่เขาก็ไล่ตามมายิงซ้ำต่อหน้าต่อตาหนู ตอนนั้นหนูช็อกขยับตัวไม่ได้เลย ในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง มันโหดร้ายมาก เธอกล่าวทั้งน้ำตาก่อนเผยความฝันที่พังทลาย หนูกับแฟนวางแผนจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ แต่ทุกอย่างดับวูบไปหมดแล้ว ขณะที่เธอกำลังร่ำไห้ด้วยความอาลัย นายธีรพงศ์ผู้ก่อเหตุได้พนมมือขอโทษเธอ แต่ไม่มีคำขอโทษใดจะเยียวยาความสูญเสียครั้งนี้ได้ ก่อนที่ตำรวจจะรีบนำตัวขึ้นรถออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านที่โกรธแค้นรุมประชาทัณฑ์ จากการตรวจสอบประวัติของนายธีรพงษ์พิมพาหรือเบนซ์คนรักปืนพบว่า เขาเคยมีคดีติดตัวตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี โดยเคยต้องโทษจำคุกในศาลเยาวชนเป็นเวลา สอง ปี ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและเสพยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรวบรวมหลักฐานอย่างรอบคอบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยนายธีรพงศ์จะต้องเผชิญข้อกล่าวหาจากเหตุสังหารโหดในครั้งนี้ เส้นทางอาชญากรรมของเขาถูกขีดไว้ตั้งแต่วัยเยาว์ และในวันนั้นเขาต้องชดใช้ในสิ่งที่ได้กระทำลงไป เบนซ์คนรักปืนหรือนายธีรพงษ์พิมพามือสังหารที่ก่อเหตุยิงสามศพอย่างโหดเหี้ยม กลายเป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงผลของความโกรธแค้นที่สะสมมานาน และการใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหา เมื่อไม่สามารถควบคุมอารมณ์และความรู้สึกได้ ท้ายที่สุดคนที่ต้องรับผลคือทั้งตัวเองและผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง จากอดีตที่เต็มไปด้วยการกระทำผิดกฎหมายและความรุนแรง ทั้งการพยายามฆ่าผู้อื่นในวัย สิบเจ็ด ปีและความชื่นชอบในอาวุธปืนอย่างผิดปกติ ทำให้นายธีรพงศ์กลายเป็นบุคคลที่ไม่สามารถหนีจากชะตากรรมที่รอคอยเขาอยู่ เมื่อความโกรธที่เก็บสะสมมานานถูกปลดปล่อยออกมา มันก็คือจุดจบของชีวิตของตัวเขาเอง เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่เพียงแค่สร้างความสูญเสียแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนใจถึงผลกระทบของการไม่ระงับอารมณ์และการใช้อาวุธในทางที่ผิด มันไม่เพียงแต่ทำลายชีวิตของคนอื่น แต่ยังทำลายอนาคตของตัวเองไปด้วยเช่นกัน หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ